ตอนที่ 12 ล้มอวินเลี่ย ผู้อาวุโส8รู้ถึงความเก่งกาจของหลานชายเป็นอย่างดี ในบรรดาเด็กรุ่นเดียวกันของตระกูลหวิน เกรงว่าคงมีแต่พวกวิ่นช่างหลงไม่กี่คนเท่านั้น ที่สามารถปะทะกับหมัดของอวินเลี่ยได้ อวินโม่กล้าปะทะกับอวินเลี่ยตรงๆเช่นนี้ ไม่เท่ากับหาเรื่องตายหรือ เปลี่ยง เสียงกึกก้องดังไปทั่วสนาม ภาพที่ทุกคนคิดเอาไว้ในใจกลับไม่เกิดขึ้น อวินโม่เพียงถูกเรี่ยวแรงมหาศาลกระแทกจนถอยหลังไปหลายสิบก้าว ส่วนอวินเลี่ยเองก็ถูกพลังหมัดอันน่าหวาดหวั่นของอวินโม่กระแทกจนถอยหลังอย่างแรงเช่นกัน เป็นไปได้อย่างไร เมื่อเห็นภาพนี้ ผู้คนทั้งหมดในสนามก็เบิกตาโตอย่างไม่อยากเชื่อ คำเรียกสวะของอวินโม่ไม่มีผู้ใดในตระกูลหวินไม่รับรู้ แต่ว่าตอนนี้ขยะในสายตาของพวกเขาสามารถประทะกับผู้มีพรสวรรค์อย่างไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำนี่เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายของทุกคน การที่ผู้คนยากจะเชื่อว่าเศษสวะที่เกือบถูกทุบตีจนตายเมื่อไม่นานมานี้ สามารถประทะกับอวินเลี่ยบนเวทีประลองก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อวินเซียวกัวที่อยู่ล่างเวทียกมือขึ้นปิดปากอย่างไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็นตรงหน้า ก็เพราะอวินโม่ไร้ประโยชน์เกินไป นางจึงเลือกทอดทิ้งเขา ทั้งยังดูถูกอวินโม่อย่างโหดเหี้ยมทิ้งท้ายเพื่อเอาใจอวินเลี่ย แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า อวินโม่กลับแสดงถึงพละกำลังที่ไม่พ่ายแพ้ต่ออวินเลี่ย แล้วนางจะตื่นตระหนกได้อย่างไร ที่แท้ก็ไม่ใช่คนดีอะไร ถึงกับเก็บงำพละกำลังมาตลอด ยังดีที่ข้าทิ้งเขาไปแต่แรก คนที่มีจิตใจเช่นนี้จะฝากชีวิตที่เหลือไว้กับเขาได้อย่างไร อวินเสี่ยวกัวพึมพำ แต่ว่าก่อนหน้านี้เจ้าสะสมชื่อเสียงอ่อนแอมาตลอด ไม่เคยได้เรียนรู้วิชาหมัดมวยอะไร ส่วนอวินเลี่ยมีโอกาสเรียนรู้วิชาหลากหลาย ต่อให้เจ้ามีพละกำลังเทียบเคียงอวินเลี่ยก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอยู่ดี ประมุขตระกูลและเหล่าผู้อาวุโสที่อยู่บนเวทีต่างก็ตกตะลึงเช่นกัน ผู้อาวุโส8ถึงกับลุกพรวดขึ้นมา แต่ก็รีบนั่งลงไปอย่างรวดเร็ว คิดไม่ถึงว่าเจ้าเด็กนั่นจะปิดบังได้แนบเนียนเช่นนี้ แต่ไม่เป็นไร เลือเอ๋อมีประสบการณ์การต่อสู้โชกโชนกว่ามาก เขาจะต้องไม่แพ้แน่ ผู้อาวุโส8ยิ้ม แม้จะเห็นว่าพละกำลังของอวินโม่และอวินเลี่ยเสมอกันก็ไม่กังวล
ถึงจะประหลาดใจกับพละกำลังที่เพิ่มขึ้นของอวินโม่ แต่อวินเว่ยเซิงยังคงเชื่อว่าเด็กหนุ่มจะพ่ายแพ้ อวินเลี่ยถอยหลังไปหลายสิบก้าวมองอวินโม่ด้วยความตื่นตระหนก ที่จริงแล้วเขาต่างหากที่เป็นคนที่ตกใจมากที่สุด มือขวาของอวินเลี่ยยังคงสั่นสะท้าน ความเจ็บปวดที่ได้รับทำให้บนหน้าผากผุดเหงื่อเย็นเม็ดโต ทุกคนคิดว่าพลังของเราและอวินโม่สูสีกัน แต่ที่จริงขณะปะทะกันเมื่อครู่ เขาต่างหากที่เสียเปรียบ หมัดของเขารู้สึกเหมือนต่อยลงไปบนแผ่นเหล็กก็ไม่ปาน กระดูกมือขวาของเขาคงแตกถึงได้เจ็บปวดมากขนาดนี้ ไอเด็กร้ายกาจเก็บงำมิดชิดนัก ไอวินเลี่ยเอออย่างโกรธแค้น เขาไม่เชื่อว่าพละกำลังของอวินโม่จะเพิ่มพูนได้มากขนาดนี้ภายใน1 เดือน อวินโม่ไม่อธิบาย ความจริงเขารู้สึกไม่ค่อยพอใจ จากสภาวะเมื่อครู่ เขายังแข็งแกร่งกว่าโลเทียนตอนที่อยู่ในระดับเดียวกัน แต่ว่าช่วงเวลาความแข็งแกร่งนี้มีขีดจำกัด ไม่สามารถรักษาสภาวะเอาไว้ได้ตลอดเวลา แต่ว่าอวินโม่ก็ไม่คิดมาก สถานการณ์ตรงหน้าได้แต่เดินไปทีละก้าวจึงจะดีที่สุด ยังดีที่เขามีน้ำนมปฐพี หลังจากตนใช้น้ำนมปฐพีฝึกฝนร่างกาย พละกำลังจะต้องเหนือกว่าโลเทียนยามที่อยู่ในระดับเดียวกัน ฝูงชนต่างประหลาดใจกับพละกำลังของอวินโม่ หากรู้ว่าเด็กหนุ่มใช้แค่พละกำลังระดับเสริมกำลังขั้น5ชั้นฟ้า พวกเขาจะรู้สึกอย่างไร คิดไม่ถึงว่าเจ้ามีพละกำลังขนาดนี้ ถึงกับเทียบข้าได้ แต่ว่าการประลองครั้งนี้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว จากที่ข้ารู้มา เจ้าไม่เคยได้ร่ำเรียนวิชาอย่างถูกต้องมาเลยสักวิชาใช่ไหม <laughs> ข้าได้ฝึกฝนกรงเล็บป่นศิลามาแล้ว สามารถเอาชีวิตเจ้าได้ในกรงเล็บเดียว กรงเล็บป่นศิลา อวินโม่ขมวดคิ้ว วิชาต่อสู้เช่นนี้ในตระกูลวินถือเป็นวิชาระดับสูง คนที่ไม่มีผลงานเพียงพอไม่อาจฝึกฝน ผู้อาวุโสแปลกคงอาศัยฐานะของตนเอง ลอบถ่ายทอดวิชานี้แก่อวินเลี่ย แต่อวินโม่ไม่กังวล ไม่พูดถึงว่าที่จริงแล้ว พละกำลังของเขาเหนือกว่าอวินเลี่ยมาก ต่อให้พละกำลังเสมอกับอวินเลี่ย เขาก็เชื่อว่าสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ กรงเล็บเพลินศิลา ก็เป็นแค่วิชาฝ่ามือสำหรับคนธรรมดาที่ไม่อาจควบคุมพลังวิญญาณใช้ต่อสู้กันเท่านั้น แต่หมัดทลายภูเขาที่อวินโม่ฝึกฝนเป็นสุดยอดวิชาเสริมกำลัง ความซับซ้อนของวิชานี้เหนือกว่าวิชากรงเล็บป่นศิลาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ตายเสีย อวินเลี่ยพุ่งเข้าหาอวินโม่อย่างฉับพลัน กางมือเป็นรูปกรงเล็บ คว้าลำคอของอวินโม่จากตำแหน่งที่รับมือได้ยาก หากเป็นคนธรรมดาย่อมไม่สามารถหลบหลีกกรงเล็บที่น่ากลัวนี้ กรงเล็บป่นศิลาทรงพลังมาก หากถูกคว้าจับเพียงครั้งเดียว ต่อให้เป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแกร่งเช่นอวินโม่ลำคอก็อาจถูกบีบแตกได้ ปั้ง
มังอาจนัก อวินเว่ยเซิงตบแขนเก้าอี้ด้วยความเดือดดาล ผู้อาวุโส8อวินเลี่ยยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะฝึกกรงเล็บป่นศิลากระมัง เขาปลายตาไปยังผู้อาวุโสแปดอย่างเย็นชา จากนั้นก้าวไปด้านหน้าคิดจะหยุดยั้งการประลอง ท่านประมุขตระกูล ท่านมิได้สังเกตเรื่องราวภายในตระกูลมาระยะหนึ่ง จึงไม่รู้ว่ากรงเล็บป่นศิลานี้ลูกศิษย์มากมายต่างก็ได้ฝึกฝนกันแล้วมิใช่ว่ามีแต่เลี่ยเอ๋อเพียงผู้เดียว ผู้อาวุโสแปดกล่าว ผู้อาวุโสใหญ่เองก็เอ่ยปาก ท่านประมุขตระกูล ข้าเห็นว่ากฎระเบียบเหล่านั้นสมควรเปลี่ยนแปลงได้แล้ว ควรเปิดกว้างให้พวกลูกศิษย์ได้ฝึกฝนวิชาเหล่านี้ จึงจะทำให้ตระกูลของเราพัฒนา ผายลม อวินเว่ยเซิงมีโทสะ หากเป็นเช่นนั้น พวกศิษย์จะมีแรงผลักดันเพื่อกระทำเรื่องต่างๆ ได้อย่างไร เจ้าหลีกไป การประลองจะต้องยุติเพียงเท่านี้ ท่านประมุข คนภายนอกไม่อาจแทรกแซงการประลอง นี่เป็นกฎ หรือท่านจะฝ่าฝืนให้ได้ ผู้อาวุโสใหญ่เอ่ยเสียงขรึม เขาย่อมไม่คิดจะปะทะกับอวินเว่ยเซิง จริง ๆ แล้วเพราะตนเองยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่าย แต่ว่าขอเพียงขัดขวางประมุขตระกูลไว้ชั่วครู่ อวินโม่ก็คงต้องตายด้วยน้ำมือของอวินเลียแล้ว หลีกไป อวินเวทเซิงโกรธขึ้นมาแล้ว เขาโบกฝ่ามือทะยานออกไปในพริบตาทำให้ผู้อาวุโสใหญ่ต้องถอยหลังไปหลายก้าว ผู้อาวุโสใหญ่ส่วนเซถอยหลังจากนั้นกระอักเลือดคำหนึ่ง เขามองประมุขตระกูลอย่างคาดไม่ถึงว่า พลังของอีกฝ่ายจะเพิ่มพูนขึ้นอีกแล้ว อวินเวชเฉินที่กำลังจะขึ้นไปบนเวที พลันหยุดลงเพราะเห็นว่าอวินโม่ขยับเท้าหลบหลีกการคว้าจับของอวินเลี่ยได้อย่างง่ายดาย นี่ไม่ใช่วิชาของตระกูลอวินกงเล็บปนศิลาเป็นวิชาร้ายกาจลูกศิษย์ของตระกูลอวินหากไม่เคยฝึกฝนกลวิธีแบบเดียวกัน ย่อมไม่อาจพุดหลบได้ คิดไม่ถึงว่าอวินโม่กลับหลบได้อย่างง่ายดายที่แท้เด็กหนุ่มยังมีโอกาสเอาชนะ การก้าวเท้าเช่นนี้ช่างหลักแหลมนัก เรื่องที่อวินเว่ยเซิงยิ่งคิดไม่ถึงอยู่ถัดจากนี้ อวินโม่หลบหลีกกรงเล็บของอวินเลี่ยได้อย่างง่ายดายขณะที่สีหน้าไม่คาดคิดของอวินเลี่ยปรากฏขึ้น ขาซ้ายของอวินโม่ก็ย่อลงพลิกร่างกลับก่อนส่งหมัดของตนออกไป ตุ้ม พลังหมัดรุนแรงกระแทกแผ่นหลังของอวินเลี่ย อวินเลี่ยกระอักเลือดออกมาสายหนึ่ง รู้สึกว่ากระดูกหลังของตนเองหักสะบั้น ถูกอวินโม่ต่อยใส่แผ่นหลังเพียงหมัดเดียว ก็รู้สึกว่าร่างกายปราศจากเรี่ยวแรง ลุกไม่ขึ้น ยามนี้เด็กหนุ่มไม่ได้คิดว่าทำไมอวินโม่ถึงได้แข็งแกร่ง แต่กลับรู้สึกหวาดกลัว เขาแพ้แล้ว เช่นนี้อวินโม่จะปล่อยเขาหรือไม่ คำตอบต้องเป็นไม่อย่างแน่นอน ไม่ ท่านไม่อาจ อวินเลี่ยนอนอยู่บนพื้น จดจ้องอวินโม่ด้วยความหวาดกลัว บางทีเพราะกลัวมากเกินไป
หรืออาจเป็นเพราะอวินเลี่ยไม่เคยคิดว่าตนจะพ่ายแพ้ ดังนั้นจึงลืมที่จะขอยอมแพ้ ส่วนอวินโม่ในยามนี้มีอยู่เพียงความคิดเดียวนั่นก็คืออ่อนแอเกินไป เมื่อครู่เขาใช้พลังขั้นห้าชั้นฟ้าเช่นกัน อวินเลี่ยกลับรับเอาไว้ไม่ได้แม้แต่หมัดเดียว อวินโม่พึ่งไปอยู่เบื้องหน้าของอวินเลี่ย ดวงตาเปี่ยมรังสีสังหาร เมื่อรู้สึกถึงการฆ่าฟันที่น่าทวาดกลัว อวินเลี่ยก็รู้สึกเหน็บหนาวขึ้นมา ในที่สุดค่อยคิดได้ว่าต้องขอยอมแพ้จึงจะรักษาชีวิตไว้ได้ ข้าขอ เจ้าไม่มีโอกาสแล้ว อวินโม่อุดปากอวินเลี่ย ขวาใบหน้าของเขาแล้วยกขึ้นมา อืมอืมดวงตาของอวินเลี่ยมีแต่ความหวาดกลัว มันคิดไม่ถึงว่าวันหนึ่งตนเองจะตกอยู่ในเงื้อมมือของอวินโม่อย่างอัปยศ ทุกคนในตระกูลอวินยามนี้ต่างก็นิ่งไป การประลองจบลงอย่างรวดเร็ว แต่ผลลัพธ์กลับตรงข้ามกับสิ่งที่พวกเขาคาดการณ์อย่างสิ้นเชิง ไม่มีใครกล้าเชื่อว่านี่เป็นเรื่องจริง หยุดมือ เมื่อสัมผัสได้ถึงรังสีการฆ่าฟันของอวินโม่ผู้อาวุโสแปดก็มาถึงเป็นคนแรก เขาพูดอยู่ตลอดว่าใครก็ไม่อาจยื่นมือเข้าแทรก ยามนี้บุกขึ้นไปบนเวทีประลองด้วยความเร็วสุด ฮึอวินโม่แขนเสียงเย็นชา เขาตั้งใจไว้แล้วว่าจะต้องฆ่าอวินเลี่ยเพื่อแก้แค้นให้กับอวินโม่อีกคนหนึ่ง แล้วทำไมจะต้องหยุดมือ มือซ้ายของเขากำหมัดทรงพลังพุ่งเข้าใส่หัวใจของอวินเลี่ย ฟิวทันใดนั้นรังสีกระบี่อันรุนแรงก็พุ่งเข้ามา พลังที่น่าหวาดกลัวทำให้หนังศีรษะของอวินโม่ชาวาบ ต้องรีบลบ ความคิดนี้ผุดขึ้นในใจอวินโม่ภัยคุกคามจากความตายโอบล้อม เขามั่นใจว่าหากยังยืนยันจะฆ่าอวินเลีย ตนเองจะตกตายอยู่ใต้กระบี่นี้เช่นกัน ตึงตึงตึงอวินโม่ปล่อยอวินเลียแล้วรีบร้อนถอยหลัง ซุ่ม รอยกระบี่ลึกพาดผ่านสนามประลองอย่างน่ากลัวทำให้อวินโม่ที่ถอยออกไปหลั่งเหงื่อเย็นออกมา หากเขาช้าไปไม่เพียงเสี้ยวเดียว เกรงว่าคงถูกฟันเป็นสองส่วนแล้ว ท่านปู่ฆ่ามันเลยฆ่ามัน อวินเลี่ยตะโกนเสียงดัง รังสีสังหารที่ทะยานเข้าใส่เมื่อครู่ทำเอาวินเลี่ยหวาดกลัวถึงขีดสุด เด็กชั่ว แม้แต่คนตระกูลเดียวกันก็ยังกล้าลงมือฆ่า หากตระกูลอวินเก็บเจ้าไว้ มีแต่จะเป็นเภทภัย ผู้อาวุโสแปดเอ่ยเสียงเย็น จากนั้นวาดกระบี่ใส่อวินโมอีกครั้ง เห็นรังสีกระบี่ที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว อวินโมพลันขนลุกชัน สัมผัสได้ถึงความตายที่ใกล้เข้ามา เขารู้ว่ากระบี่นี้ผู้อาวุโสแปดลงมือเต็มกำลัง เขาไม่อาจหลบหลีกได้ ตอนนี้เขายังเป็นเพียงระดับเสริมกำลังขั้น7ชั้นฟ้าเท่านั้น แต่ผู้อาวุโสแปดเป็นยอดฝีมือขั้นสูงสุดของระดับก่อจิตขั้น9ชั้นฟ้าแล้ว เขายังห่างชั้นมาก ไม่ หลีเยียนกรีดร้องอย่างหวาดกลัว อวินโมเอาชนะอวินเลี่ยได้ นางยังไม่ทันได้ยินดีก็ต้องเห็นอวินโมถูกฆ่า ในยามนั้นเองเงาร่างสายหนึ่งเข้ามาขวางอยู่เบื้องหน้าของอวินโม ร่างนั้นยกมือคว้ากระบี่เล่มนั้นไว้จากนั้นก็สลายทิ้งในฝ่ามือเดียว ผู้อาวุโสแปดเจ้าทำเกินไป ท่านประธานตระกูลสีหน้าเคร่งขรึมเปี่ยมรังสีสังหาร ผู้อาวุโสแปดหัวใจกระตุก เขาเองก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่านประธานตระกูล หากอีกฝ่ายลงมือขึ้นมาจริง ๆ เขาเองก็คงไม่รอดแน่ จึงได้เก็บความคิดสังหาร เอ่ยยังไฉไล เด็กคนนี้จิตใจชั่วร้าย ลงมือโหดเหี้ยม แม้แต่คนในตระกูลเดียวกันก็ยังคิดฆ่าฟัน ข้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ชั่วขณะจึงได้ หลีเย็นพุ่งไปบนเวทีประลอง ขวางอยู่เบื้องหน้าหวินโม่ นางชี้หน้าผู้อาวุโสแปดพลางร้องด้วยความโกรธแค้น ไอ้แก่หนังเหี่ยว หลานเจ้าเป็นศิษย์ตระกูลอวิน แล้วลูกชายของข้าไม่ใช่หรือ ก่อนหน้านี้อวินเลี่ยกดดันรังแกโม่เอ๋อจนเกือบจะสังหารเขา เจ้าเคยว่าอะไรไหม วันนี้อวินโม่ประลองกับอวินเลี่ย อวินเลี่ยไม่ได้ขอยอมแพ้ ต่อให้อวินโม่สังหารอวินเลี่ยก็ไม่ถือว่าทำผิดกฎ หลานชายของเจ้าเข็นฆ่าผู้คนโดยไม่สนใจกฎตระกูล สามารถทำได้ แต่ลูกของข้าที่ฆ่าคนโดยอยู่ในกติกา กลับต้องรับโทษตาย นี่มันเหตุผลอะไร อวินโม่เป็นเศษสวะตัวหนึ่ง แต่ว่าเลี่ยเอ๋อของข้า อวินโม่พูดได้เพียงครึ่งเดียวก็ต้องหุบปาก ยามนี้อวินโม่เอาชนะอวินเลี่ยได้แล้ว หากว่าอวินโม่เป็นเศษสวะ เช่นนั้นหลานชายของเขาจะนับเป็นตัวอะไร หลีเย็นและอวินเว่ยเซิงมองผู้อาวุโสแปดด้วยสายตาเย็นชา ผู้อาวุโสใหญ่รีบมาถึงด้านหน้าเวทีประลอง ผู้อาวุโสรองที่อยู่บนเวทีทางสูงดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น พอได้แล้ว พาคนไสหัวไป อวินเว่ยเซิงเอ่ยเสียง จำไว้ ต่อไปจะไม่มีทรัพยากรส่วนของอวินเลี่ยอีกแล้ว ทั้งหมดจะเป็นของอวินโม่ หากต่อไปอวินเลี่ยต้องการทรัพยากร ก็ต้องช่วยเหลืองานของตระกูล ใช้ความชอบแลกเปลี่ยนกับทรัพยากร เมื่อได้ฟังคำพูดของท่านประธานตระกูล อวินโม่ทั้งครอบครัวก็รู้ว่านี่เป็นการไกล่เกลี่ยสถานการณ์